ท่านทั้งหลาย การหลบหลีกไม่ต้องตกในอบายภูมิมีนรกเป็นต้นเป็นของไม่ยาก หนึ่ง ขอทุกท่านจงอย่าลืมความตาย จงคิดไว้ว่าความตายอาจจะมีกับเราเดี๋ยวนี้ไว้เสมอเสมอ สอง เคารพพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ด้วยศรัทธาแท้ ด้วยความจริงใจ สาม มีศีลบริสุทธิ์เป็นปกติ และสี่เป็นกรณีพิเศษ ปฏิเสธการเกิดเป็นมนุษย์ เทวดา นางฟ้า และพรหมในชาติต่อไป ทุกท่านที่เห็นนิพพานแล้ว ตั้งใจไปพระนิพพานโดยเฉพาะ เท่านี้ทุกท่านจะหนีอบายภูมิพ้น และไปพระนิพพานได้ในที่สุด